น้องแหม่มนะคะจาก
นะคะครอบครัว ของ
น้องแหม่มบอกให้เรียกน้องนะคะ
ลุงพองปูพองก็มานะคะมา
เพราะว่าเป็นน้อง อุ้ย สวัสดีค่ะ เอ้าเฮ้ยปูมา
ทุกคนดีใจนะคะ ดีใจ
โอ้ อุ้ยป้าออนก็มาปูก็มา
สวัสดีค่ะ นะคะวันนี้ก็
อุ้ยเป็นช่องแรกที่เราเห็นปูนะคะทุกคน ปู ขึ้นมาข้างในนะคะค่ะขึ้นมาข้างบน
ย่าไม่มาเหรอวันนี้
ย่ามาค่ะ
ย่าอยู่ที่โรงแรมค่ะ
ไหนๆปู่ก็มาแล้ว
ยังกินหมากอยู่ข้างในรถค่ะ เดี๋ยวลงมาค่ะ
ปู่เป็นไงบ้างคะวันนี้
ย่ามา อันนี้ขับรถมาออนขับรถมาเลยใช่ไหม
น้องแหม่มค่ะ
น้องแมมขับรถมาโอ๊ยน้องแมมขับรถมา
ใช่ค่ะ
อีโพมา มาแล้วมาแล้วนี่นะคะปู่พองนะคะย่าพานั่งกินมาอยู่ข้างใน
ย่าพานั่งกินหมากอยู่ข้างในรถนะคะ
วันนี้ มันมีแฟนอยู่ข้างใน
<laughs> ไป มา
ปู
กินแล้วเราบ่หมากนะ บัดนี้ก็สิพาไปหาซื้อแนทบัดนี้หันผ้าปิดจมูก เพราะว่าวันนี้ผู้คนมาหลากหลายคนเนาะ
เขาเจ้ามาถ่ายอยู่พี่เนาะ
แม่นเพิ่นมาถาลุงถาป้าอยู่นี่ละ ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาซื้อแมสผ้าปิดจมูกเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ที่31นะคะ วันที่นัดหมายนะคะ ศาลจะตัดสินลุงพล ป้าแตนนะคะ ก็วันนี้ก็จะรู้นะคะ หลังจากที่พวกเรามาถึงศาลแล้วพวกเราก็จะไปหาซื้อ
ใช้ระบาดนี่
ยังไงแม่มเขาบอกว่าอยู่แถวแถวนี้แหละ ใกล้ๆนี่แหละ
เจ้าลงไปเด้อข่อยขับรถวนมาหา
เดี๋ยวจะเดินดูว่าดูก่อนว่ามันอยู่มุมไหน เดี๋ยวค่อยลง
นี่เด็ก
อย่าลืมอย่างเด้เอาระบบกระตากินหมากกินเหมือก
โอ้บ่ต้องเอาเขาไปน้ำดอกอดเอา
อีหยัง
สิมาเคี่ยวหมานี่
เขาไปใส่อีก
เขาไปในศาลเข้าใจบ่นี่
เอาเนี่ยจะเข้าไปอยู่
เจ้ามาเฮ็ดหยังซั่นเขาให้เขาไป
แรกๆก็เรามาฟังอยู่นี่
มาไป
ไปนั่งญี่ปุ่นบอก
ถ้าเราอยู่ห่มก็สิย่างไปหา
หาโฮมก่อนสนะไปนั่งอยู่โฮมซะก่อนแม่
งานพูด
ไปนั่งอยู่โฮมซะก่อน เพิ่นให้เข้ากับเข้าเพิ่นบ่ให้เข้ากับอยู่ข้างนอกนี่ล่ะนั่งน้ำโฮมไม้โฮมตอกนี่ล่ะ ถ้าซะก่อนคุณแหม่มไปนำอีโพอยู่
เอาสารลงมาปูนเอง สารอยู่ในรถ
ไปเอาเลือกเอาหมองใดซะก่อน
โอ้ก็อยู่นี่ล่ะสิเข้าไปใส่ ก็ห่มดิเอาสารลงมา
บ่ เดี๋ยวจะไปเอาศาสตร์มาให้ก่อนสัน
เอาอะไร
ย่ามานั่งรอปู่ผ่องอยู่มุมนี้นะคะศาสตร์กับน้องแหม่มลอกรถเอาออกบ่ได้ น้องแหม่มไปตามปู่มาอยู่ ได้ห่มอยู่หม่องนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องวู้ห่มซักแหม ซักเงินซักทอง เป็นร่มให้เราอยู่โอ้โหนะคะมีแต่ต้นใหญ่ๆนะคะ นี่ละแม่ต้นสักที่ค่อยปลูกมันอยู่ในนาก็ได้ ปลูกไว้เป็นโฮมเป็นเงา
นักมันขยะอีดีว่า เดี๋ยวอีหลามาก่อนถึงเอามาถอด
บ่ทันได้ถอกบ่
บ่
บ่ทันได้ถอกก็เอาออกจาก เอาออกใส่ถุงไว้ก็ได้ ก็เอาใส่ถุงใหม่
ก็จังว่าหั่นล่ะเปลี่ยนถุงหั่นล่ะ
เออ ขยะเยอะแยะ เดี๋ยวข่อยจังเอาไปถิ่มให้
เขาเจ้าเอาใส่ในนี่ เขาเจ้ายังเอาไปใส่ไว้ เดี๋ยวเอาแกมาอย่างมาทำมา
เอาคือนานมาแท้แม่ นั่งแหม่มกับอีโพว่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ ตอนนี้ก็ย่าพาปู่ผ่องแล้วก็น้องแหม่มแล้วก็ป้าออนก็มาถึงศาลแล้วนะคะ ถึงศาลมุกดาหารเรียบร้อยแล้ว ก็มานั่งรอนะคะ นั่งรอปู่ผ่องอยู่ ตอนนี้ปู่ผ่องอยู่หน้าศาลเนาะ พวกเราไปซื้อ แมสนะคะ ผ้าปิดจมูกปิดปาก เสร็จสับแล้วพวกเราก็มาหาที่นั่ง รับลมเย็นๆนะคะ อยู่ในร่มสักนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ